มากมายแน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่ Mister DIY มากกว่า หกร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้านคุณ พบกับกิจกรรมสุดพิเศษ ฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ที่ Mister DIY สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำขนาด สองพัน มิลลิลิตร จาก Mister DIY พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษ ฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ได้ที่ Mister DIY สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง อย่าลืมมาร่วมฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ที่สาขา Mister DIY สาขาที่ สองร้อยห้าสิบสอง สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้นมาก่อนมีสิทธิ์ก่อนช็อปด่วนชวนแล้วนะ Mister DIY จัดกิจกรรมพิเศษอย่างยิ่งใหญ่ ฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ที่ Mister DIY สาขาที่ สองร้อยห้าสิบสอง สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง มาพบกับพื้นที่ใหม่ช็อปสะดวกมากยิ่งขึ้น กับสินค้าหลากหลาย ครบเครื่องเรื่องของใช้ภายในบ้าน จัดกันอย่างจุใจ สี่ วัน ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้นแจกจริงไม่ต้องลุ้นเพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำขนาด สองพัน มิลลิลิตร จาก Mister DIY จัดเต็มกับกิจกรรมสุดพิเศษ ฉลองการปรับปรุงใหม่อย่างยิ่งใหญ่ แล้วพบกันในวันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ เท่านั้น ร้าน Mister DIY มีสินค้ามากมายกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน รายการ ทั้งอุปกรณ์เครื่องมือช่าง เครื่องใช้ในครัวเรือน อุปกรณ์เครื่องใช้ไฟฟ้าในครัวเรือน อุปกรณ์เสริมในรถยนต์ อุปกรณ์ตกแต่งบ้าน และอื่นๆ มากมาย แน่นอนว่าช็อปได้ทุกวัน ครบเพื่อทุกคนที่ Mister DIY มากกว่า หกร้อย สาขา ทุกทิศทั่วไทยใกล้บ้าน คุณพบกับกิจกรรมสุดพิเศษ ฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ได้ตั้งแต่วันพฤหัสบดีที่ ห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึงวันอาทิตย์ที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง เพียงซื้อสินค้าครบ สามร้อย บาท รับฟรีร่ม Limited Edition หรือกระบอกน้ำขนาด สองพัน มิลลิลิตร จาก มิสเตอร์ ดี ไอ วาย พร้อมร่วมสนุกกับกิจกรรมพิเศษ ฉลองการปรับปรุงใหม่ครั้งใหญ่ ได้ที่ มิสเตอร์ ดี ไอ วาย สาขาโลตัสสมุทรปราการชั้น สอง อย่าลืมมาร่วม